โอ้ โอ้ ละน้อ แล้วมือนี้เป็นรายการจังไดอาจารย์ประยุนเพิ่นกะเว้าให้พี่ให้น้องฟังแล้วหมอลำอำพันกะสิว่าไปน้ำก้นเรื่องเล่าหมอลำนี่ล่ะ ผู้ขาหมอลำอำพันสอยสังวานมาจากทางเมืองอุดร มาเมื่อนี้ขั้นประสงค์มาหยังแล้วพี่น้องก็ฟังไปแล้วเข้าใจไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันหมอลำอำพันก็เลยว่ากราบสวัสดีพ่อแม่ล่ะพี่น้องทั้งมวล
เอา เอา ขาไม้มานี่เห็นไหม
หลายสมควรพ่อดูทั้งเฒ่าแก่และหูน้องหนูได้มามอง
เอาขาไม้มาทางนี้เห็นไหม ตั้งที่ไหนแม่
ผู้เพิ่นเฝ้าเฮือนคล้องให้ผัวมาเมียมา
เอามานี่กูจะจับ ยกมา
ผู้เฒ่าแก่ชรามาบ่ได้ก็คือกันสำหรับมื้อนี้บริษัทให้เกียรติแก่หมอลำอำพันขึ้นมาบนเวทีผ่านสายหูสายตาผู้บ่มาได้ยินตั้งแต่เสียงยินแต่จิตสำเนียงบ่ไพเราะสนอหูผู้มาฟังมาดูก็เห็นหูเห็นน้ำผู้ให้งามปานใดฉันขอกราบอภัยนำคุณพ่อคุณแม่บ่ถือหูถือตาฉันขอความกรุณาอย่าฝ้าวเอิ้นมาดาหมอลำเด้อ
มานี่มานี่
โอ้ยน้อ นวลเอ่ย แล้วมาเมื่อนี้อาจารย์ประยุนเพิ่นว่ามาพอหน้าจืดตาหมอลำ สาวอายุเหลือหน่อยเพิ่นก็เลยว่าถามข่าวถามข่าวกันไปว่าอยู่ใสกินจังใดนอนจังใดนั่นเพิ่นก็ลำเกี่ยวแม่อำพันกะสิขอเว้านำกุลเพิ่นคำว่าเกี่ยวนี่ก็หมายถึงความมักความหักต่อไปนี่ก็บ่แน่ดอกอายุเจ็ดสิบสิเข้าแปดสิบแล้วบางที่หมอก็อาจสิว่าไว้ให้ระวังไว้เด้อในฐานะในการไปพ่อผู้แสผู้สาวกาสิเกิดขึ้นได้หมอลำอำพันก็บ่ขอรับรองตู่ ก็เลยสิลำก่อนเก่าของแม่คู่บุญเพ่งแม่คู่บุญเพ่งไฝผิวชัยศิลปินแห่งชาติแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นจากลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วแม่อำพันก็เลยสานต่อเบ้าต่ออนุรักษ์ของเก่าไว้ว่าจังสีมือหนึ่งฟ้าแจ้งแจ้งแสงซองมองดาวเหลียวเห็นจันโทเทียมเหลื่อมดาวเฮียงซ้อนอำพันนอกบ่เห็นหยังมาเหลื่อมเห็นแต่เงื้อมงนฝ่ามากังโกบังกังโกบเอื้อนบ่เห็นพี่มาหาสุดสายตานางมองกูบังยังกังแสงตะวันบังฝ่าข้าวเดียวยังซองสาวนั่งคล้องมันละสามสี่ขังยังหน่อยอยู่นอรอหลอดมนคอยออดมันก็ค่อยเธอเพี้ยนถังถังหัวใจของคนบ่มีย้ำแล้วแนวว่าล้มชายรอพ่อป่านยาเบื่อล้มชายรอพ่อป่านยาเบื่อพ่อป่านเอาตอนเนื้อไปหอยใส่เสือแนวเข่าเหือป้าปล่อยคุ้ยกัดมันบ่คือหน้าดำบอนคันเทปานหวานคืออ้อยอ้อยพะนางเบาต่อเครือเขาหอผู้ชายฝั่งใบทองไผ่และสีซองเห็นเข็มมันของเงีบผานาบางกะยังสอดใจนั่งคล้องมันหลดสามสี่ขังยังหน่อยอยู่นอเข็มมันของเงีบผานาบางกะยังสอดใจผู้ชายมันละสอดใส่ก้นตัวแล้วจังบนขั้นแม่นก้นไม่ยิ่งตีบตันหมดจูงแขนมาจะแล่นหนีไปซ้ำใจชายนั่นพ่อปัญหาเห็นห้ำเลี้ยน้อยเลี้ยใหญ่น้อยละใต้ขอบดงกินเข่าเติมน้ำอุปปามาอย่างนั้นความเพิ่นมามักมาขอจับคอบ่ายหยอกง่ายวี่ไม่พันยาให้บายมือนำแด่หึงมาไล่หลุดลึงบายขึ้นวางแขนจุกหอดแบงมาหลอกให้ยิ่งหลงขั้นผู้ใดหลงตายยอดชายมาเบาขั้นผู้ใดหลงไปชอบชายมาเบาใจชายนี่บ่มีจริงจักทาใจชายนี่บ่มีจริงจักทามีแต่ตัวแต่ต้มไปเรื่อยบ่ถอย บัดนี้หมอลำอำพันก็เลยว่าเสียดายเด้บัดเธอแก่จังมาพ่อหยาบาย เท่าจนสิตายจังมาพ่อหยาอ่อนมาเห็นกันบาดเท่าจังบ่าหัวแมงเงาจนเกิดหากพักบัวหนอคำเอ้ยอายเอ้ยหัวจนอ่อนแมวแต้วตัวแล้วกะบ่แข็งมือนั่นเด้อมือหนึ่งเดือนแจ้ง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 แสงอ่อนมองดาวมือนั่นเด้อมือหนึ่งเดือนแจ้งแจ้งแสงส่องมองดาวเห็นแต่จันโทเทียมเหลี่ยมดาวเฮียงซ้อนสาวนางน้องบ่เห็นหยังมาเหลื่อมเห็นแต่เงื่อมงนฝ่ามากังกอบังฟังเด้อไทยแผ่สบายของไหลฟังเด้อไทยแผ่สบายของไหลสาวหมอลำนี่เป็นไทยต่างบ้านสิขอเกี้ยวเหนียวชมพัวดอกอมพัวดอกอมดุมเนส้มพังยาได้เหม็นหมางกุยโอสะคุยซ้ำเจงโอสะแปงคำเบาขั้นบ่เอากะบ่ว่าอุตสาเด้อโอสาจ่าหอดแจ้งให้ขวนน้องอยู่คิงสาวนางนองสาวนางนองนี่แห่งอยากกอมกิ่งเป็นกิ่งอกเสน่ห์อกสิเพละพังหักมากพี่ชายใบบุญ บุญนางหลาซาตาต้อยตำบุญนางหลาซาตาต้อยตำแม่นสิฮักไม่คำสิปั๊มไม่อยู่สู้ขึ้นกับบ่ถึงพี่หมอลำพี่หมอลำเปรียบคือเดือนไหลเกิงน้องกระต่ายไหมจันมองทั้งวันทั้งคืนบ่หมอละมองจันเจ้าพี่ชายลำนี่ละขาวปานฝ่ายสาวหมอลำนี่ละดำคือท่านบุญสมภารน้องน้อยบ่ค่อยได้ผู้สวยกล้วยเอ้ยกล้วยสิบ่อวยน้ำกาบ่จะน้ำมาน้องซ้ำฉันพ่อพี่คนผู้ดีกับคนดำมือคนผู้ดีกับคนดำมือเขาลือเส้งสาน้องนี่คนขาวกาปรารถนาอยากซ้อนอยากซ้อนนอนรวมหอมหงคิ้วกงละเป็นวงสีวิไล คิ้วกงละเป็นวงสีวิไลทิ้งมาเถิดนะเป็นไรทิ้งมาเป็นไรนะเมียเก่าของเธอวันนี้ได้มาเจอคนสวยวันนี้ได้มาเจอเป็นสวยผมเป็นมวยขัวแก้วเป็นแฟนขอแก้วเป็นแฟนรูปหล่อน้องขอเกี่ยวแขนรูปหล่อน้องขอเกี่ยวแขนให้น้องขอเป็นแฟนจะได้ไหมคนดีเมียพี่ทิ้งเสียเป็นไร เมียพี่ทิ้งเสียเป็นไรละมาเอาใช้ไรละไปไว้เชยชมเชยส้มแล้วไล่สายพี่เชยส้มแล้ว ส้มแล้วไล่สายพี่ขั้นว่าเอาซ้ำนี่สิไปซ้ำใด เป่าทอนนี้สากลนอกก่อนเอาละเนอแต่พ่อปันนี้ตีก่อนให้คนฟังบันไม่สาวหมอลำกะสิได้เดินหน้าต่อไปพ่อข้าวแล้วเดินนี่ดงดันป่าสมคณาป่าไม้ในดาวดันดุงดุงดันดาวก้าวดันพาล้านเดินเมื่อนมองเห็นหมู่คณะแนวไม่จันใดต้นจันแดงพวงผีดอกลาตีกาป่าเพื่อให้แย้มแจ่มสีดอกไม่นี่มีอยู่ในดงมีกะลุงกะเล่าแค่เขาขี้คอมจอมใจน้องมองเดินเพื่อนสู่ขึ้นโหคอมดอกไม้เพ่งลองกอมใจยามเมื่อไกลน้องคิดถึงพี่ยายามเมื่อไกลน้องคิดถึงพี่ยาแสนสุขโสกาชื่นโนลาเมื่อนมองลมพันตองตีตองคูเหยาวซาหมูสัตว์ตื่นเต้นตุนเล่นไล่กันดุงวางนั้นห้อยดานพาลั่นเขามีดวงเล่าแก้มป่อปลาชมอแก้มเตฉันแล่แล้วเดินไปขีนขวยมีมุกไว้แล่อ้อยนาวสุ่มเบอบ้านออกจากบ้านเดินปลาคานาสันวันรุ่นมาเล่าไก่ดอยกวงมีกวางฟันเต็นลิงแล่นเต็นแล่นกวางฟันเต็นลิงแล่นเต็นแล่นอยู่ตามเดี๋ยวนี้ป่าไม่ไผ่กวางควงนาสัตว์แก่กาฝูงงูงกระทิงเดินไปมาไล่กันเสื่องเกี่ยวฉันเลี้ยวจองยืนมองแล้วซองมองเบิ่งสัตว์ใหญ่น้อยเสื่องเกี่ยวไล่กันไล่กันเสื่องเกี่ยวไล่กันขันสีนานวลมวนไว้สากร
พี่น้องฟังไปเทลันและก็รอบครับ อย่าลืมเด้อ ฟังหมอลำดี ช่องเจ็ดสิบเก้าทีวีหมอลำดีหมอลำเด่นหมอลำดังมาร่วมอยู่หันเมิดในห่างใหญ่ใจสปอร์ตเดี๋ยวนี้มีน้ำสมุนไพรเพื่อมาบำรุงร่างกายให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงนั่นก็คือน้ำสมุนไพรตราปัญจคุณให้พี่ให้น้องเลือกซื้อเลือกหาคันบ่เห็นบ่ได้ท่านในว่างขายมันก็มีเบอร์ขึ้นทางโทรทัศน์พวกมุเจ้าพี่น้องก็สั่งเอาซื้อเอาในราคาที่เป็นกันเองกินแล้วมีคุณภาพแข็งแรงดีมีสติมีปัญญาบำรุงทั้งร่างกายบำรุงทั้งปัญญาบำรุงทั้งสมองทั้งจิตทั้งใจเมื่อจอจแนวขอฝากพี่ฝากน้องไว้สุนาสุตาเด้อครับขอบคุณล่วงหน้าครับ